ข้างล่างสักที พ่อไปทำงานก่อนนะลูก แค่ร้านซักผ้าข้างๆนี่เอง ร้านซักผ้าคนมาเยอะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน ผมคือพ่อของผู้ชายคนนี้ ซึ่งผมเป็นเจ้าของที่แท้จริง ส่วนลูกชายของผมเป็นแค่พนักงานล้อเล่นครับ เป็นผู้ดูแลจัดการ ผมกลัวเขาเมื่อยผมเลยเสริมเก้าอี้ให้เขามานั่ง คิดเงิน นี่ครับคือหน้าที่ลูกของผม วันนี้น้องไปเนอร์เซอรี่ น้องที่อายุน้อยๆ ตอนนี้ฝากไว้กับพยาบาล หนูอยู่กับแม่คนเดียว หนูจะเหงาไหมนะ เหงาสิ แม่ไม่ค่อยได้เอาอะไรมาเลยเพราะเราเพิ่งย้ายเข้ามา แม่ปลุกหนูเช้า มันก็เพิ่งตี 4:30เอง ถ้าหนูง่วงอุ๊ย มีแว่นตาเสริม ถ้าหนูง่วงหนูก็ไปนอนลูก อือฮึเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนก่อนนะ พนักงานก็ยังไม่มา ตุ๊กตาลูกที่มาส่ง ก็มาส่งสักที <laughs> เกียมอีค่ะแม่ ทำไมวันนี้ลูกเข้างานเช้าขนาดนี้ เฮ้ย สายขนาดนี้ แม่นัดตี 2ไม่ใช่ตี 4โอ้ หลานน้อย และเอาลูกลงมาด้วยทำไมเนี่ย พี่เลี้ยงเธออยู่ไหน พี่เลี้ยงเขากลับบ้านเกิดอะค่ะ เขาอยู่นนทบุรีอะค่ะ แต่เราอยู่เชียงใหม่นะแม่ เอาลูกลงมาทำไมเนี่ย ทำไมไม่เรียกแม่ให้ไปดูลูก สงสาร แม่ไปแล้วนะ ทำความสะอาดพื้นข้างหน้านี่ด้วยนะ ค่ะแม่ ไปก่อนนะลูก ค่ะ ลืมบอก เย็นนี้หลานสาวอยากกินอะไรไลน์มาบอกแม่เดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง ค่ะแม่ เมื่อวานเพิ่งกินของโปรดเป็นราเมน สงสัยวันนี้กินพิซซ่าคอมพานี ลืมเปิดเตาผิงไฟอากาศก็หนาว สวัสดีค่ะ ที่นัดไว้ตี 4:50ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ ชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ ชื่อบลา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 ค่ะ อ๋อ ที่โปรเจกต์งานเรื่องแหวนเพชรมรกตใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณไปทางบริษัท GIAM ได้เลยนะคะ GIAM Group อะค่ะ อยู่ตรงข้างๆกับ Central Festival อะค่ะ พอดีเป็นรองประธาน เป็นรองผู้สร้าง Central Festival ก็เลยอยู่ข้างๆกันนะคะ <laughs> No drama นะคะ อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย